ติดชีวิตพอสวันนี้ Perfect พามาเลี้ยงเนื้อย่าง ตรงตลาดโรงเกลือนะมานำโดยพี่เฟกนะครับ แล้วก็พี่ขิม พี่พันธ์แล้วก็พี่พรนะ รอคุณแม่มา อ่า เอา กุ้งดอง ปูดองมารอแล้วนะฮะ อันนี้กินจนแบบมอดไหม้ไปหมดแล้ว เหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปตักขนมนะ ก็รอ ยังไม่มาเลย นะครับ อาหารก็หลากหลาย เดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่ามีอาหารอะไรบ้าง ก็เคยถ่ายไปแล้วรอบนึงนะ อาหารเยอะมาก ก็จะมีน้ำนะ น้ำนี่ก็บวกเพิ่มอาหารนะครับ แล้วก็อาหาร หลากหลายละลานตา มีปลาดอลลี่ด้วยนะครับ
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย อ่าพี่เฟกเอาไอ้นี่ได้ไขมันให้หน่อยนะ ไขมันพอกตับ เนี่ย เอาก้อนใหญ่เลยก็ได้ แล้วก็มีขนมผลไม้ มาทานกันได้นะฮะ อ่า แล้วลืมไปตรงนี้มีพวกผัก เยอะแยะมากมาย ลูกชิ้นนะฮะ
ฮอทดอก
แล้วก็มีปูดองกุ้งดองนะ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้เนี่ย นะครับ ก็มากินกันได้นะ มีพวกเบียร์พวกอะไรให้ด้วยนะ ตามราคานะฮะ ตามราคานี่นะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้ คนถ่ายหิวแล้วเช่นเดิม ไป โอเคฮะพอสบอกโบบ๊ายบายหน่อย บอกมากินกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ